กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำครับท่านผู้ชมเนาะน้าหม่ำนี่ก็เป็นผู้ที่ตายแล้วฟื้นครับท่านผู้ชม นอนป่วยนอนโซ่จนตายครับรถมอไซค์ล้ม รถมอไซค์ล้มชนกันครับเกิดอุบัติเหตุครับ ตายไปแล้วหมอซอยคืนขึ้นมาได้ครับปั๊มหัวใจเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นไปเห็นหมู่บ้านผีครับเมืองนรกครับท่านผู้ชมเนาะ พัดเมื่อคืนนี่ครับเมื่อคืนนี่ ผีอ้ายมาหาครับมาเข้าฝันบอกเลขครับท่านผู้ชม เอาเนื้อมาให้ผีอ้ายเอาเนื้อมาให้ครับ สิเป็นเลขเด็ดๆตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมน้ำมันนั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับ ครับสวัสดีครับน้ำมันสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดี
น้าหม่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้าหม่ำค่
ครับ
ครับ
ะ
ครับผมน้ำมันเนี่ยเพิ่นก็เป็นผู้ที่มีเส้นครับ เนาะ เพิ่นก็ เป็นคนแบบว่า ตายแล้วฟื้นนะครับเนาะน้ำมันเนาะ
ครับรถล้มเลย
ครับผม
ตายครับ
รถล้มอืมตายขึ้นว่าง่ายๆเนาะ
ตายขึ้นห่วยเป็นเท่าไรขึ้นนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลครับ
ครับ ครับ โอ้ครับผม
เพราะว่าผีแม่หม้ายมาเอาไปอยู่นำครับ
พี่แม่ไม้บ่
ครับอยู่มาแต่เที่ยวบุญบั้งไฟยโสนะครับ
ครับผม
มาแล้ว บูบนะครับหลับใน
รับใน
ครับไปชนกันกับมอไซค์เขาก็หักผมก็หัก
อืม
ต่างคนก็ต่างพิการ
โอ้ครับผม
ผมที่เก็บหนักทั้งเก็บทั้งเสียเงินให้เขา
โอ้ครับอ่ะบ่เป็นหยังเนาะ
ครับฟาดเคราะห์ครับ
ผ่านมาแล้วฟาดฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
ครับ ช่วงอายุกำลังยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้าบ่ครับ
ครับ
ที่เขาเป็นเจเพศเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ล่ะ
ช่วงหักเทื่อแรก
ครับเพิ่นตายแล้วฟื้นเพิ่นก่อนเพิ่นตอนเพิ่นตายเพิ่นว่าเพิ่นไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ตอนที่ลงไปคลิปแรกๆครับ แต่มามื้อนี้ครับวันที่หนึ่งกันยานี่วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ เอฟ ซี นำมามีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆครับ มาฝาก เอฟ ซี ครับสิเป็นตัวใดเรื่องเล่าเป็นแนวใดครับ นำมาครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
ครับ เมื่อคืนก่อนผมฝันว่าผมเลยมาดังไฟต้มไข่กินอยู่แต่กินเป็นครัวนะครับบ้านน้อยหลังนี้ครับ
ครับเป็นขั้ว
ครับต้มไข่สามลูกครับสามฟอง
ครับ
ตอนแลงผมสิกินข้าวแลง
ครับ
ผู้เดียวผมอยู่ผู้เดียว
ครับ
พอดีอ้ายคือจั่งอ้ายเพิ่นเสียแหละคือเพิ่นคือจั่งเพิ่นบ่ได้เสียนี่ครับ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงเหล้ามื้อนั้นเงินเดือนเพิ่นออกครับ
ครับ
เพิ่นโลด เงินเดือนออกเพิ่นสิมักมาชวนผมนี่ล่ะเป๊กธรรมดานะอ้ายชายครับ
ครับ ครับผม
ครับเพิ่นได้ ขี่มอไซค์มาซื้อนั่นล่ะครับเนื้อ มาจุมาอันนี้ย่างกินกันครับ
ครับ ครับผม
ครับมันก็ก๊อกหน่อยนะครับ
ครับ
เอาจ้าแก่อันนี้ข้าวนะครับ
ขาเสื้อขาเสื้อ
ครับข้าวเชื่อครับ
<laughs> ครับผม
นี่แหละครับ ถ้า
อ้ายมา
อายุเพิ่นก็สิหาสิบเก้าหกสิบนี่นะครับ
อืมห้าสิบเก้าย่างหกสิบ
ครับ
เพิ่นได้บอกเลขบ่
ก็มีแต่นี่แหละครับเนื้อ
เอาเนื้อมาให้
เอาเนื้อมาให้อันนั้นเจ็กเล็กกับย่างเพิ่นมักกินย่างนะครับ
โอ้ครับผม
คนบ้านน้องผมมักซกเด็ก
ครับ
นี่มันสิออกนี่บ่ครับเนื้อเนื้อเท่าใดล่ะ
เนื้อนี่ครับแปลเป็นตัวไหนล่ะครับเนื้อบาทนี่
แปดเก้าบ่ครับ <laughs> หรือจั่งใด
แปดเก้าบ่ครับน้ำมัน
ครับผมมักก็จั่งซั้น
โอ้มักแปดเก้าเด้อครับน้ำมันเพิ่นมักแปดเก้าอันนี้เป็นครัวบ่มีบ้านเลขที่เนาะครับ
ครับ
ต้มไข่จักฟอง
ไข่สามฟองครับ
ไข่สามฟองเนาะค่ะเนาะ
ผม ผมปอกกำลังสิกินน่ะอ้ายเพิ่นมา
โอ้
ครับ
ก็เลยว่าอย่าฟ้าวกินเพิ่นว่านี่กินซกเด็กกับย่างเนื้อซะก่อน
ค่ะ
ครับ
ไข่น่ะเก็บไว้เพิ่นว่าพากันใส่เนื้อกับซกเด็กอยู่บ้านนี่ครับย่างกินกันอยู่นี่ครับ
ค่ะ
ครับ ไข่สามฟองก็สิสามศูนย์แล้วเนาะครับ
โอ้
เอฟ ซี
แม่นครับ
ครับผม
ผมว่าจั่งซั้น
ไข่สามฟอง
อันนี้บ้านเลขที่หลังนี่แหละครับนี่เท่าไหร่นี่นี่นี่บ้านนี้
โอ้บ้านเลขที่หลังใหญ่นี่ครับสามสามแปดครับ
สามสามแปดครับหลังที่น้ำมันเพิ่นอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นครัวเนาะ
ครับเป็นครัวครับผมมองโรงเก็บรถ
ครับ ครับอืมหม้องจอดรถครับผมสามสามแปดบ้านเลขที่แล้วก็ไข่สามฟองกับสามศูนย์น้ำมันมากเลขนี่เก้าแปดบ่ครับ
ครับ
อายุอ้ายนี่ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าเข้าหกสิบนี่แหละครับ
ครับผม แต่เพิ่นบ่ได้มาบอกเนาะ
ครับ ครับ
ครับให้ เอฟ ซี เปเอากับเนื้อนำกับไข่นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
ครับนี่ล่ะแนวทาง อันตายแล้วฟื้นไปไปไสก็เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยนะครับน้ำมันไปเห็นหยังแหน่
โอ้ตายเปื้อนอันนี้พูนตากับยายกับเนี่ยพ่อแม่กับอ้ายผู้เพิ่นเสียน่ะเพิ่นพาไปเที่ยวทั้งเมืองสวรรค์นู่นบ้านเพิ่นอยู่นะครับ
โอ้หม่องเมืองเพิ่นของเพิ่นเนาะ
แม่นครับเฮ็ดเป็นบ้านไผ่หญ้าหลังตะเบาะตะแปะแล้วครับแบบบ้านโบราณนะครับ
ครับ อืม โอ้ครับ เป็นสุ่มเป็นสุ่มไป
แม่นครับ เห็นหมดครับคือจั่งโอ้ผมไปเลาะเบิ่งหายกว่าบ่แม่นอันนี้คือจั่งบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกนะครับคือจั่งบ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
เป็นหมู่บ้านของคนตายอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แม่นครับ
อืมนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะซ้ำว่าไปบ้านผีก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อืม
เพิ่นเอาสิแกล้งคุณตาแหละครับ มาส่งผมมาว่ามาไปแม่ลงเมืองทั้งสิตายได้อยู่นี่
โอ้ครับผม
เพิ่นกลับมาช่วงผมลอย ผมนอนอยู่นี่บ้านน้อยหลังนี่สามเดือน
ครับ ครับ
ผมตายแล้วฟื้นเอา
ครับ
ลุกขึ้นมานั่งโจโคเฉยๆ
ครับ
เขาจนมาเงือดผมง่อยเขาจนมาซื้อโรงไว้ไม่ถาว่าสิตาย
ครับ <chuckles>
<laughs> ลุกขึ้นนั่งเฉย
ครับผม นี่ล่ะครับเนอกคนเฮาก็
ดวงมันถึงขาดเนาะค่ะเนาะ
บ่ถึงคาดก็นี่ล่ะครับก็ยังบ่ได้ไป
แม่น
ครับท่านผู้ชม เนาะก็เอาลองเอาตัวเลขของน้ำมันไปเสี่ยงลองเบิ่งครับบัดหาฝันเกี่ยวเลขชุดนี้มักเลขตัวนี้ของน้ำมันของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะติดตามไปฝาก
ครับ
เอฟ ซี นานๆจังฝันเทื่อนึงครับท่านผู้ชม
ครับ
งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้เนาะครับเนาะครับให้ เอฟ ซี คอมเมนต์แปลมาบอกนำเด้อครับเด้อมาบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานนำเนี่ย เนื้อกับไข่นี่สิแปลเป็นแนวใด
เนื้อ
เนื้อนี่
เนื้อเป็นหนึ่ง
เนื้อหนึ่งบ่
นอหนูเดะ
เออเนื้อหนึ่ง
แม่นบ่ นี่หนึ่งหยัง
เนื้อน้ำหนึ่งสิหนึ่งหยังเท่านั้นล่ะหนึ่งสามศูนย์บ่ปิ้งไข่นำ
หนึ่งสามศูนย์ไข่
แม่นครับหนึ่งสามศูนย์
ครับผม ครับผม นี่แหละครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้าหม่ำ
เขาก็นี่แหละครับ ที่ฝันนี่นะผมว่าครับครับ
มีซ้ำนี่เนาะ
เอฟ ซี อันนั้นลองเสี่ยงๆเบิ่งครับ
ครับอุ้ยขอบคุณได้หลายครับน้าหม่ำกับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าหม่ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผีอ้ายเอาเนื้อมาให้ครับท่านผู้ชมแปลเป็นเลขสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ครับหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ครับบ้านเลขที่นี่สามสามแปดครับสามสามแปดหรือว่าแปดสามสามก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะบ้านเลขที่แปดสามสามล่ะครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทงเขียนผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขสองตัวนำมามักครับเก้าแปด เก้าแปดครับท่านผู้ชมเก้าแปดครับอายุอ้ายตายนี่ห้าสิบเก้าปีครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสบ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ